สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมครับ กับช่องรอตต่อ Channel ครับผม เช่นเดิมเช่นเคยครับผม มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับผมนั่น นั่นก็คือครับ ผัดไทยกุ้งสดกากหมูครับ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ตาแซ่บบ่พี่น้อง ผักกะมีถั่วงอกแตงกวากับหอมครับ มาครับผม มาแซ่บๆนำกันกับบ่าวเหลิมครับ แต่ว่าก่อนที่กิน บ่าวเหลิมสิปรุงให้ก่อนดอก นะครับ มาเลยครับเด้อ แรกกะ บักนาวครับ แรกกับบีบบักนาวก่อนครับ อืม ว่าพี่น้องเอ้ย ที่มันบีบแนวไหนดอกพวงเขาตา ปกติบีบลงเทผัดไทยอยู่ไหมมันพวงมาเขาตาพี่ บีบลงไปครับบีบลงไปอีก แล้วแต่รสชาติได้ครับเด้อผู้ใดมักส้มก็ใส่ส้ม ผู้ใดบ่มักส้มก็บ่ใส่ส้มครับ บ่แม่นใส่ส้มหรอกครับใส่บักนาว สามเตียงพอแล้ว เตียงบักนาวถือแคบหมูแตกพอแปะพอแปะอยู่ อันนี้ก็เป็น พริกครับผมพริก ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ไผบ่มักเผ็ดก็ใส่ พี่น้อง แค่น้ำตาลบ้างครับ น้ำตาล พอ มันสิหวาน ขาดไม่ได้ น้ำปลาครับผม พอ มันอีเค็มครับ อันนี้ก็ คนครับผมคลุกเคล้า อืมเบิ่งตอนกุ้งเนี่ย มาครับพ่อพี่น้องครับผม แซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับผม มาเลยครับเด้อ เดี๋ยวได้ชิมมันก่อนเนาะเดี๋ยวอธิบายรสชาติ อืม รสชาติก็ แซ่บครับผม บอกเลยครับเนี่ยว่าแซ่บ มาได้ครับเด้อ พี่ๆอยู่ต่างประเทศ ในประเทศนอกประเทศทุกคู่ทุกคนครับผม ผัดไทยกุ้งสด ตามด้วย มาครับพี่น้อง กุยช่าย อืม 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 กุยช่ายกับผัดไทยเข้ากันดีครับ อืม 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 อืมได้ส่วนจวดจัดกว่าครับ อืม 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 เบิ่งเลย ตอนกุ้ง บ้า เพื่อนพี่น้อง แซ่บครับผม ถ้ากินบ่สุภาพขออภัยด้วยครับเด้อครับผม มื้อนี้บ่าวเหลิมก็ได้ขอลาไปก่อนนะครับผมแต่ว่า ก่อนเราจากกันครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมเด้อครับเด้อครับผม ขอบคุณคนที่ เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชม ในคลิปบ่าวเหลิมครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณล่วงหน้านะครับเด้อครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ ก็ได้ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าผัดไทยมื้อนี้ แซ่บอีหลีครับผม แซ่บอีหลีครับแซ่บๆครับเอามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม